สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ หลังจากที่เรารีวิว starter ของ EIDOLON ไปนะครับ ก็การ์ดเกมของคนไทยเนาะที่เป็น starter ห้าสีมาให้น้องๆได้ ชมหลายๆคนอาจจะได้ลองเล่นดูแล้วสนุกมากๆเนาะก็ ตอนนี้นะฮะมี booster ออกมาแล้วนั่นเอง booster จะเป็นหนึ่งกล่องจะได้ complete เลยนะสำหรับสีนั้นนะครับก็อันนี้จะเป็นสีแดงก็จะได้ complete สีแดงเลยพร้อมกับสายใหม่และของเสริมสายเก่านะฮะ ไอโดลอนสีแดงกล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณ EIDOLON TCG นะครับที่ส่งกล่องนี้ให้คุณพ่อรีวิวก่อนนั่นเองนะฮะการ์ดออกแล้วนะครับไป ซื้อได้ตามร้านแล้วก็ถ้าถ้าแถวบ้านไม่มีจริงๆลองติดต่อทางเพจได้นะครับก็เพจก็ตามนี้เลยนี่ ไอโดลอน ที ซี จี มี มี Facebook มีกลุ่มคอมมูนะฮะเข้าได้มีสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ อันนี้จะเป็นสีแดงนะเราเอาสีแดงขึ้นก่อนเพราะคุณพ่อค่อนข้างชอบ art แล้วก็ วิธีเรื่องของสีแดงคุณพ่อค่อนข้างชอบนะเพราะมันเล่นง่าย มันเป็นสายที่คุณพ่อชอบมากเลยเป็นสายตีอ่ะตีอย่างเดียวไม่สนอะไรนะฮะ ก็ จะไปในกล่องนี้จะมีฮีโร่ใบใหม่นะฮะเป็น Hymnus Historiae เป็นชื่อชุด Exhibition แรกนะฮะ อ่ารายละเอียดในกล่องนะฮะของ อี เอส ศูนย์หนึ่ง จะมีฮีโร่ใหม่หนึ่งใบนะฮะมีอันติมาหนึ่งใบ มีการ์ดเสริมสามสิบสองใบแล้วก็มีการ์ดสุ่มหนึ่งใบด้วยนะฮะ เราต้องมาดูกันว่าเราได้สุ่มอะไรหนึ่ง หนึ่งใบในหลังกล่องเนาะ สวยมากเลยนะกล่องนี้คุณพ่อคิดว่าสวยกว่ากล่อง starter เยอะมากเลยทั้งทั้งการ์ดที่คุณพ่อแอบไปส่องมาแล้วก็ ทั้งรูปแบบกล่องนะฮะ อ่านี่หนึ่งกล่องก็จะได้ complete เลยนะฮะมีอย่างละสี่ก๊อปนอกยกเว้นยกเว้นฮีโร่กับอัลติมาที่จะได้หนึ่งใบแล้วก็สุ่มหนึ่งใบเนาะ ที่เหลือการ์ดการ์ดเสริมจะได้อย่างละสี่หมดเลยนะฮะคุ้มมากเรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา อุ๊บ สุ่มหลังกล่องอ่ะคุณพ่อแอบไปดูมาบ้างแล้วก็จะมีฮีโร่นะฮะฮีโร่ art พิเศษ ไม่แน่ใจว่ามีปั๊มทองหรือเปล่านะน่าจะมีนะ โอเคมา สุ่มหลังกล่องเหมือนเดิมคุณพ่อจะ เอาไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวเราจะมาแอบดูทีหลังนะฮะ กันเราเห็น spoil เนาะ การ์ดใบใหม่นะฮะเป็นฮีโร่ใบใหม่นั่นเอง เซลโดนะเซลโด เป็น unit ใหม่อันนี้อันนี้ข้างหลังเขาจะมีประวัติเล็กๆน้อยๆของเซลโดให้นะครับเป็นพันเอกสมญานามเจ้าชายแห่งสรรพวุธเขาเป็นนายทหารที่มีกองทัพกำลังรบแข็งแกร่งที่สุดของการเดียน นามว่าอาร์มนะฮะอาร์มหรืออาร์มี่ ก็ ของเสริมของสายเซลโดซาโดเนี่ยจะเป็น การ์ดที่ติด army หรือ arm เยอะมากๆ ก็เป็นหุ่นยนต์นั่นเองนะฮะ โคตรเท่นะฮะ skill นะจ่ายหนึ่งอีเตอร์นะฮะ จนจบ turn นี้ unit หนึ่งใบจะได้รับ อ่าตีทะลุ ถ้า turn นี้ถ้า unit นั้นมีการ์ดที่ติด arm หรือ army เนี่ย อยู่ในชื่อ เราจะไม่ต้องจ่ายหนึ่งอีเทอร์ด้วยซ้ำก็คือโคตรง่ายนะ บิดมันแล้วก็จิ้มหนึ่งตัวได้เลย จิ้ม army แล้วก็ตีทะลุได้เลยโดยที่ ไม่ต้องเสียอีเตอร์เลยสักอันนะโคตรง่ายอ่ะเก่งโคตรชอบนะ อันนี้เป็นอันติมานะฮะ ลากรันเดอาเม อาจ่ายสองเนาะวิธีได้รับนะฮะ มีการ์ดที่ติด arm อยู่ในชื่อ ใน drop สี่ใบขึ้นไปแล้วเรามีเลือดไม่เกินสิบห้านั่นเองก็คือมีเลือดสิบสี่ถึงหนึ่งนะแล้วก็มี arm สี่ใบในหลุมนะฮะ จะยกอันติมานี้ขึ้นมือได้ อันติมากับฮีโร่ต้องใส่ด้วยกันนะ คุณจะใส่ไอ้นี่แล้วไปใส่อันติมาของเวก้าโดยที่ไม่มีเวก้าเป็นฮีโร่ไม่ได้นะฮะ ก็คือถ้าจะเล่นเวก้ากับเจ้านี่ก็คือเล่นแดงล้วนนั่นเองก็จะใส่เป็นเจ้านี่กับอัลติมาไอ้กับอัลติมาของไอ้นี่ แล้วก็เวก้ากับกับอัลติมาของเวก้าเนาะ Unleash นะครับ วิธีปลดปล่อยเนาะนำ unit ที่มี arm อยู่ในชื่อไม่เกินสองใบจาก drop กลับขึ้นมือ จากนั้นเอา unit ที่ติด arm ในชื่อหนึ่งใบจากมือลงสนามในสภาพหัวตั้ง พร้อมตีนะฮะ เพราะปกติการ์ดเนี้ยไอโดลอนเวลาลงสนามจะลงในสภาพ rest เท่านั้น แต่อันนี้หมายความว่ามันลงในสภาพหัวตั้ง เท่ากับว่ามันจะลงมาตีได้เลยใน turn นั้นนั่นเอง เอาจากหลุมสองใบขึ้นแล้วลงง่ายมาก อืมอันนี้เป็น unit ของของเซลโดนะ พวกติด arm นะฮะ อันนี้อันนี้อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็นเป็นเป็น action card เนาะอ่าตีศูนย์ป้องกันศูนย์นะฮะ เล่น once ใช้ได้หนึ่งครั้งเนาะใน turn นี้ unit unit หนึ่งใบจะไม่ได้รับความเสียหาย ถ้าอยู่ในนั้นมีคำว่า arm อยู่การ์ดที่ลงสนามใน turn นี้ จะหัวตั้ง จะในใน turn นี้จะโจมตีเลยตัวนั้นเลยเหรอ once ใช้ได้ turn ละครั้งไม่ว่ามาจากไหนเลยก็ตามโอ้อ๋อใน turn นี้ unit หนึ่งใบจะไม่ได้รับความเสียหาย ถ้า unit นั้นมีคำว่า arm จะลงสนาม และลงสนามใน turn นี้ อ๋อ อ๋อ บังคับ stand stand unit ของเราได้เลย อ๋อ บังคับลุกเนาะ เพราะว่าปกติมันจะนอนไง มันจะนอนอยู่แล้วก็จะบังคับลุกได้เลยอ๋อ ลุกขึ้นมาได้เลยใน turn คู่แข่ง ว้าว แต่ว่าป้องกันเป็นโล่นั่นเอง ป้องกันป้องกัน unit เนาะ ไม่ได้ป้องกันฮีโร่นะ ป้องกันแค่ unit แต่ว่าสีแดงมัน unit เต็มเต็มอยู่แล้ว เพราะว่า unit ค่าร่ายมันต่ำอ่ะ อันนี้เป็น unit นะ เอาไม่ใช่เป็น action เหมือนเดิมเนาะครับ เนาะครับ ร่ายหนึ่งนะฮะ ตีสองการ์ดหนึ่ง ถ้าเรามี unit ติด arm ป้องกันกับ defense เพิ่มสองกลายเป็นตีสี่หรือ การ์ดการ์ดสามโดยการร่ายหนึ่งโคตรเก่งเลย โคตรเก่งร่ายหนึ่งตีสี่ฮัลโหล Overhaul ร่ายหนึ่งเหมือนกันเป็น action กับ defense เหมือนกันนะฮะ ก็เป็นการ์ดโจมการ์ดตีได้เลยนั่นเอง ตีสองการ์ดสองวันใช้ turn ละครั้งนะฮะ หลัง unit ที่มี arm อยู่ในชื่อโจมตีนำการ์ดนี้จะ drop เด้งขึ้นมือ โอ้ ฟรีของฟรี เห็นไหม unit มันเท่เท่มากๆนะ เป็นหุ่นยนต์ อันนี้ค่าร่ายสี่นะครับ เกมนี้มีอีคุณบอกเอ้า เกมนี้จะมีอีเตอร์อยู่แค่สามนี่ ค่าร่ายสี่มาจากไหนก็คือใช้ทรัพยากรที่เราเอาจากมือเข้าชาร์จนั่นเองหนึ่งใบด้วยนะฮะ อันนี้เป็น arm นะ เป็น unit เลยนะครับ ค่าร่ายสี่ตีสี่แล้วก็เลือดสี่เนาะ เมื่อนี้โจมตีจ่ายหนึ่งอีเตอร์ Enter กับ Attack สร้างความเสียหายสองหน่วยหนึ่งให้แก่ อ่าใส่ศัตรูหนึ่งตัว เมื่อลงสนาม ก็ยิงเลยสอง แล้วก็เมื่อตีก็ยิงอีกสอง แต่ว่าตอนลงมันจะลงในสภาพนอนไง ก็ นั่นแหละนะฮะ ก็อาจจะไม่ใช้คู่กับคู่กับเจ้านี่นี่ หรืออาอัติมาของเจ้าพระเอกก็ได้ ใช้อัติมาปุ๊บเอานี่จากไหนก็ตาม หรืออยู่บนมืออยู่แล้ว ไล่อัติมา ลากหนึ่งตัวจ่ายสี่ ลงมายิงสอง แล้วก็ลงมาในสภาพหัวตั้ง ตีได้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็จ่ายหนึ่งอีเตอร์ตียิงอีกสอง <laughs> เพราะมันไม่ได้ติดวันด้วยไง โคตรเก่งเลย combo ดีมากๆเลยเนี่ย อันนี้เป็น ค่าร่ายสามนะครับ ก็ยังอย่างที่เห็นนะหุ่นยนต์มันตัวใหญ่เนาะค่าร่ายก็แพงแล้วมันตีแรงด้วยไง โอ้ Vortex Arm Bertria เมื่อนี้โจมตีต้องจ่ายหนึ่งอีเตอร์ สามารถเลือกโจมตีศัตรูได้สองตัว โดยทั้งสองตัวจะไม่ได้อยู่ในเลนเดียวกัน อ่า ตีสามเลือดสามนะครับ ก็ ไอ้นี่คุณพ่อคุณพ่อคิดว่าไอเนี่ยมันเหมาะกับเล่นกับพระเอก เล่นกับไอเซลเซลโด เนี่ย ตีสองตัวแล้วมัน ได้รับตีทะลุด้วยเท่ากับว่ามันตีสามและศัตรูตัวเนี้ยเลือดหนึ่งทะลุไปตีตัวข้างหลังต่อถ้าตัวข้างหลังไม่มีก็เข้าฮีโร่เลย ก็จะเข้าไปสองเพราะว่าตีสามตีสามลดไปหนึ่งแล้วเหลือสองตีเขาเหลือสอง แต่มันตีสองข้าง ตูม เป็นโกโก้ขัน อันนี้เป็นค่าร่ายสองนะฮะ Martial Arm Lenes อ่าตีห้าเลือดหนึ่ง เมื่ออยู่นี้โจมตีต้องจ่ายหนึ่งอีเตอร์ อ่าอยู่นี้สามารถโจมตีไปยังเลนเดียวกับมันได้เท่านั้นอ๋อ อันนี้ก็เหมาะกับเหมาะกับเซลเหมือนกันเหมาะกับเซลหรือเซลโดเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันตีแรงมันมันทะลุได้ก็คือดีอ่ะ ก็ unit sup ต้องว่า unit มัน sup ฮีโร่เนาะฮีโร่มัน มันมันทำให้ unit มันเก่งด้วยแล้วก็ unit มันตีแรงสนองความต้องการของฮีโร่มันด้วย อันนี้เป็น sup ของเก่านะฮะจำได้นะไอ้นี่มันเวกา เป็น unit นะฮะ Forerunner Flag ไล่สอง อ่า unit สามารถไม่สามารถโจมตีได้นะติดติดติด stitch นะ อยู่แถวหน้าสร้างความเสียหายครั้งแรกความเสียหาย ความเสียหายสองครั้งแรกที่ถูกสร้างขึ้นในแต่ละ turn จะถูกลงหนึ่งหน่วย ถ้าอยู่ในแถวหลัง จำนวนการ์ดบนมือสูงสุดผู้เล่นทุกคนจะลดลงเหลือสองฮะ อ๋อเพราะว่าสีแดงมันยังไงมันมันมันเอาลงบอร์ดหมดอยู่แล้วอะ ดีนะเป็นโล่เนาะเป็นฐานโล่เลยเนาะ ไม่มีพลังโจมตีนะครับก็ตีไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ไม่มีพลังโจมตีด้วย เลือดสอง อันนี้เป็น unit ใบสุดท้าย ไม่ใช่ unit unit ไหม unit เออ อันนี้ก็จะเป็นอีกสายหนึ่งเนาะสาย guardian เนาะ guardian bodyguard ไล่หนึ่งเนาะ มี quick quick คือ ใช้ความสามารถนี้ได้หลังผู้เล่นคนใดก็ตามเล่นการ์ดนี้ หรือใช้งานการ์ดครั้งนี้หรือการ ใช้ความใช้งานความสามารถนี้ได้หลังหลังผู้เล่นคนใดคนหนึ่งเล่นการ์ดนี้เล่นการ์ดหรือใช้ความสามารถของการ์ดอ๋อป้องกันด้วย Defense สองนะฮะ Sacrifice ทั้งหลาย unit นี้ก็ ถ้าผู้เล่นคนใด เล่นการ์ดคุณก็สามารถ Sacrifice แล้วก็ป้องกันด้วยสองได้ก็เอามาตี ตีเสร็จแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเลือดหนึ่งคุณก็เอามา Sacrifice ก็คือฆ่ามันทิ้ง แล้วเราก็ได้เลือดสองเอ้ยได้ Defense สองจากที่จะเป็นแค่ Defense หนึ่งแถมมันไม่ได้บอกว่า Defense เลนมันด้วยมันอาจจะ Defense เขาอาจจะตีซ้ายไอ้นี่อยู่ขวา อาจจะตีซ้ายเข้าเลือดเลยได้เลยคุณก็ Defense สอง ก็อาจจะเหลือหนึ่งหรืออาจจะไม่เจ็บเลือดเลยก็ได้นั่นเองก็จะมีของ sup ของเก่า สองใบ สายละใบเนาะแล้วก็ sup ของ เซลโดหรือเซล หรือซาโดหรืออะไรก็ตามพระเอกของเราเยอะมากๆเนาะคุณพ่อค่อนข้างชอบตัวนี้เนาะ เรามาดูหลังกล่องกันดีกว่านะฮะ เอาไอ้นี่มาบังไว้เพื่อความหล่อเท่อึบ สี สีอะไรสีอะไร อุ้ยลึก ฮีโร่แน่เลย อ่าอันนี้เป็นฮีโร่เก่านะฮะแต่ว่าเป็น จี บี หรือเป็น เอส ดี นั่นเองนะฮะกัสโทวากัสเอ้ยกัสทาโวไม่ใช่กัสโทวา เป็น unit เก่าเลยนะ skill เดิมนะฮะก็ น่ารักเนอะ น่าจะมีพวกเนี้ยฮีโร่ทั้งหมดเลยทุกตัว ที่เป็นที่เป็น จี บี อย่างเงี้ยมาให้ใช้นะฮะ ก็ถ้าถ้าคุณไปร่วมกิจกรรมของ EIDOLON ที่มีกิจกรรมออฟไลน์นะหรือออนไลน์ก็ตามก็จะมีการ์ดพวกเนี้ยการ์ดฮีโร่ที่เป็น art พิเศษแล้วก็เป็นฟอยล์ด้วยมาแจกหรือมาทำให้เล่นหรือเข้ารอบหรือเป็น draw gift อะไรพวกนี้นะฮะก็ไปติดตามได้ที่ เพจเหมือนเดิมนะฮะ EIDOLON TCG แล้วก็กลุ่ม commu นะฮะ EIDOLON ไทย Community นะครับก็การ์ดออกแล้วหนึ่งกล่องที่เห็นนะฮะทุกใบได้อย่างละสี่หมดเลยแล้วก็ได้ ฮีโร่หนึ่งใบอัลติมาหนึ่งใบนะครับ จะบอกว่าเล่นได้เลยไหม กล่องเนี้ยเล่นเลยไม่ได้เพราะว่าการ์ดไม่ครบนะฮะก็จะมีแค่สามสิบสอง deck หนึ่ง deck ของเกมนี้จะใช้ห้าสิบใบแล้วก็ใช้ฮีโร่กับอันติมาอย่างละสองเท่ากับว่าใช้ห้าสิบสี่ใบในการเล่นก็ไปซื้อ ถ้าอยากจะแบบไม่คิดอะไรเยอะซื้อแค่ booster ของใหม่สองกล่อง สองสีต้องสองสีด้วยนะมันก็จะเล่นได้หนึ่ง deck หรือคุณอาจจะไปซื้อสีแดงนี้แล้วคุณอุ้ยคุณว่าสีแดงมันเท่มากเลยคุณผมแล้วผมชอบแบบ ลุกตีธรรมดาคุณก็ไปซื้อ starter สีแดงมาคุณก็จะได้สายเก่ามาเพิ่มคุณก็จะเล่นสีแดงล้วนได้นั่นเองแต่ว่า อ่ามันก็จะมีแค่ลูกเล่นเดียวถ้าคุณอยากมีลูกเล่นเพิ่มคุณก็จะเพิ่มอีกสีหนึ่งก็ได้ก็ หนึ่ง deck จะใส่ได้สองสี ก็สีแดงกับอะไรก็ได้หนึ่งสีสีแดงแดงก็ได้ ก็เพราะว่าเพราะว่ามันใส่ฮีโร่ได้สองตัว ฮีโร่หนึ่งตัวก็ใส่ได้สีหนึ่งแล้วคุณไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ว่าเอ้ย ผมมีเจ้าเนี่ยแต่ผมอยากจะใส่ ผมไม่อยากใส่ตัวหุ่นยนต์เยอะผมจะใส่ตัว sup ตัวเก่าอย่างการเดียนอย่างเงี้ยได้ไหมก็ได้ แค่สีแดงเหมือนกันก็พอแต่ แต่คุณไม่สามารถใส่สีแดงสองตัวแล้วคุณไม่เห็นอุ้ยสีฟ้าน่าเล่นมากเลยใส่สีฟ้าไปใน deck อันนั้นไม่ได้คุณต้องไปใส่ ฮีโร่สีฟ้าเพิ่มแล้วคุณจะใส่สีฟ้าตัวนั้นตัวเดียวก็พอก็ได้ ก็แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ ความถนัดนั่นเองนะฮะไปลองจัดลองเล่นดูได้นะคุณพ่อเล่นอยู่ด้วยนะฮะก็สนุกมากๆเนาะกับการ์ดนี้นะฮะ ตอนนี้เขาเริ่มกระจายไปตามร้านการ์ดเยอะแล้วลองติดต่อร้านการ์ดแถวบ้านดูละกันนะฮะว่ามีขายไหมหรือจะมีกิจกรรมมาไหมต้องอาจจะลองถามร้านการ์ดหรืออาจจะถามที่ EIDOLON TCG ด้วยก็ได้นะครับโอเค วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะแล้วก็ สีอีกสี่สีจะตามมาเร็วๆนี้แน่นอนนะฮะ ไว้ติดตามชมทุกวันเหมือนเดิมนะฮะไล่กันไล่กันวันละสีเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ถ้าอยากดูของเก่าไปดูรีวิวสนใจคุณพ่อทำ ทำ EIDOLON Starter ทั้งห้าสีไปแล้ว ย้อนกลับไปดูได้นะครับ วันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ